10 เหตุผลทำไมคนต่างจังหวัดถึงรัก Fortuner ข้อ 1 เลย ขอรถสูงไว้ก่อน ทางลูกรัง ทางนาน้ำท่วม ทางข้างบ้านพังมา 3 ปี ไม่มีกลัวหรอก Fortuner เนี่ยลุยได้หมด ข้อ 2 7 ที่นั่งไว้เผื่อญาติมาทั้งหมู่บ้าน ก็บ้านเป็นครอบครัวใหญ่ มีทั้งพ่อแม่ ยายป้าเพื่อนของแม่ ไปวัดทำบุญกัน มันก็ต้องมีที่นั่งเยอะกันหน่อยแหละ 3 จะซื้อรถทั้งที ขอที่คนอื่นมองแล้วคิดว่ารวย อย่าให้ใครรู้ว่าเราซื้อหัวอย่างเดียว ถ้า Fortuner มาจอดอยู่หน้าบ้าน ก็เท่ากับคนข้างบ้านอิจฉา ถือว่าคุ้มแล้ว ข้อ 4 SUV สไตล์รถถัง วิ่งไม่เร็วไม่เป็นไรแต่ขอแกร่งไว้ก่อน ด้วยสไตล์ที่บึกบึน ดูเป็นรถหนักแข็งแรงใหญ่โต ถ้าใครจะปะทะด้วยก็ต้องคิดเยอะหน่อยละ ข้อ 5 โดดเด่นสะดุดตา คนขายผักยังเรียกผู้ใหญ่บ้าน ขับ Fortuner ไปตลาด แม่ค้าบอกเอาวันนี้ท่านนายอำเภอมาจ่ายตลาดเหรอคะ ข้อ 6 ไม่รู้จะซื้ออะไรดี ซื้อโตโยต้าไว้ก่อน ก็เพราะว่าโตโยต้ามีศูนย์อยู่ทุกอำเภอ แต่แบรนด์อื่นเนี่ยอาจจะต้องพายเรือไปหาเลยนะ ข้อ 7 จะขายต่อเมื่อไหร่ก็มีคนรอซื้อ รถอื่นเวลาขายต่อเหมือนขอทาน Fortuner โพสต์ 5 นาทีมีคนแชทมาแล้ว 20 คน ลดได้ไหมครับพี่ ผมพร้อมโอนทันที ข้อ 8 แต่งออกมาได้สวยสะดุดตา ใส่ล้อแม็กยางโคลนเหมือนเตรียมลุยยูเครนบางคนไม่ได้ขับลุยอะไรเลย แต่งรถลุคนักรบแดนป่า สุดท้ายจอดหน้าวัดทุกเช้าอย่างเท่ และข้อสุดท้าย อาจเพราะมันคือรถแห่งความฝันของคุณพ่อหลายคน สมัยเด็กพ่อบอกว่าถ้ามีตังค์จะซื้อ Fortuner วันนี้ลูกโตแล้วผ่อนรถให้พ่อ แต่พ่อติดใจไม่ยอมให้ลูกขับ สรุปง่ายๆ Fortuner ไม่ได้เป็นแค่รถแต่มันคือความภูมิใจของครอบครัว ความฝันของคนต่างจังหวัด และฝันร้ายของคนขับเก๋งใครขับ Fortuner อยู่ คอมเมนต์มาหน่อยข้อไหนโดนใจสุด